โรคพิษสุนัขบ้า จัดทำโดย งานสาธารณสุข สำนักงานปลัด องค์การบริหารส่วนตำบลโพธิ์หมากแข้ง อำเภอบึงโขงหลง จังหวัดบึงกาฬ โรคพิษสุนัขบ้า เกิดจากเชื้อไวรัสเรบีส์ เป็นโรคติดต่อร้ายแรง ถ้าเป็นปัจจุบันโรคนี้ยังไม่มียารักษา ถ้าคนหรือสัตว์ติดเชื้อมีโอกาสเสียชีวิตทุกราย ทำให้เกิดโรคได้ในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม เช่น คน สุนัข แมว ลิง หนู กระรอก และกระต่าย อาการเบื้องต้นหลังติดเชื้อโรคพิษสุนัขบ้า มีไข้ต่ำ เจ็บคอ เบื่ออาหาร อ่อนเพลีย คันบริเวณที่ถูกกัด คลุ้มคลั่ง กลัวแสง กระสับกระส่าย ไม่ชอบเสียงดัง ชัก หมดสติ และเสียชีวิตในที่สุด ข้อควรปฏิบัติหลังจากถูกสุนัขบ้า หรือสัตว์ที่สงสัยว่าติดเชื้อพิษสุนัขบ้ากัด 1. ล้างแผลด้วยสบู่และน้ำสะอาด 2-3 ครั้ง 2. ใส่ยาฆ่าเชื้อ เช่น เบตาดีน ลดการเกิดโรคได้ 80-90% 3. รีบไปพบแพทย์หรือเจ้าหน้าที่ทางสาธารณสุข เพื่อฉีดวัคซีน และ 4. กักขังสุนัขไว้ดูอาการ 10 วัน หากตายต้องส่งตรวจเพื่อหาเชื้อพิษสุนัขบ้าทันที สาเหตุของโรคพิษสุนัขบ้า กรณีที่โดนสัตว์ที่เป็นโรคกัด ข่วน เลีย น้ำลายของสัตว์ กระเด็นเข้าปาก ตา และทางผิวหนัง ที่เป็นแผล หากติดตามสัตว์ที่กัดไม่ได้ หรือจำสัตว์ที่กัดไม่ได้ จำเป็นต้องรับวัคซีนโดยเร็วที่สุด อาการของสัตว์ที่เป็นโรคพิษสุนัขบ้า ระยะแรก สุนัขมีอาการเปลี่ยนไปจากเดิม หงุดหงิด ม่านตาขยาย ระยะตื่นเต้น วิ่งไปมา เสียงหอนผิดปกติ ลิ้นห้อย น้ำลายไหล มีอาการขย้อน ระยะอัมพาต ขาอ่อนเพลีย โดยเฉพาะขาหลัง ลุกไม่ได้ เป็นอัมพาตจนถึงขั้นเสียชีวิต การป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า ฉีดวัคซีนเข็มแรกเมื่อสุนัขหรือแมวมีอายุ 3 เดือนขึ้นไป จากนั้นฉีดซ้ำทุกๆปี ห้ามนำสุนัขที่ตั้งท้องมาฉีดวัคซีน หรือสงสัยว่าสุนัขตั้งท้องโปรดแจ้งเจ้าหน้าที่ทันที ด้วยความปรารถนาดี จากงานสาธารณสุข สำนักปลัด องค์การบริหารส่วนตำบล โพธิ์หมากแข้ง โทร 042-490-569